สวัสดีครับเพื่อนๆชาวพีเทุกท่านผมเมฟท็อปยี่สิบนิ้วผู้เมฟหล่อเหลา นะครับหน้าตาดีแบบสุดๆคลิปนี้นะครับจะมาสอนทำเทคนิครูนหล่นนะครับ ซึ่งผมก็ ไม่ได้เก่งถึงขนาดว่าทำได้อย่างต่อเนื่องอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าพอจะมีความรู้เรื่องตรงนี้อยู่บ้างก็ว่าจะเอามาแบ่งปันดูนะครับ การทำรูนหล่นเนี่ยมันเป็นเทคนิคที่ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เป็นการที่ว่าเราเอารูนมาคั่นไว้นะครับ เพื่อการเพิ่ม damage นะครับ เดี๋ยวทำทำให้ดูนะครับแป๊บนึงครับพอดี ด้วยความที่ว่าผม ไม่ค่อยได้ เล่นสักเท่าไหร่ นะครับ และแถม BlueStacks เนี่ยเล่นยาก นะครับ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับทำรูนหล่น นะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ทำละเอียดกว่านี้เดี๋ยวนึงนะขอให้มันชินมือหน่อย อ่ะพร้อม เริ่มทำรูนหล่นเลยแล้วกัน เริ่มจากอย่างนี้นะครับ เราทำรูนไว้ นะครับ คั่นรูนไว้ให้ดีๆนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆไล่รูนนะครับ ตามแบบที่เราต้องการนะครับ นะครับ นี่ครับมันจะออกมาในรูปแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยครับ นะผมอธิบายไม่ถูกผมทำให้ดูแล้วกัน นะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆทำไปนะครับเพราะว่า ด้วยความที่ว่ามันเป็นเทคนิคที่ผมไม่ค่อยถนัด เพราะด้วยความที่เป็นผู้เล่นที่เล่นทีม กรีกนะครับมันเลย ใช้เทคนิคนี้ได้ ไม่ไม่ช่ำชองไม่ชำนาญ เนี่ยครับประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ คือ ถ้าชินมือกว่านี้คงคงจะ คนที่เล่นแบบเทคนิคนี้บ่อยๆครับคือคือจะเก่งอ่ะเก่งผมบอกเลยว่าเขาเก่งนะ ซึ่งมันไม่ใช่ผมอ่ะ ผมก็ทำได้แบบไม่ค่อยเนียนไม่ไม่ค่อยเนียนตาเท่าไหร่ ก็ ถ้าใครอยากจะทำแล้วให้มันดีกว่านี้ต้องไปฝึกอะครับฝึก ฝึกเยอะๆนะครับ ฝึกเยอะๆเยอะมาก เพราะว่าเทคนิคนี้มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นกันได้ในสองสามวันนะครับ นะครับก็เดี๋ยวขอจบคลิปการสอนเทคนิครูนหล่นไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า <coughs> ขอโทษครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้เซียนถึงขนาดว่า โอ้โหทำแบบอลังการงานสร้างได้อย่างคนอื่นเขาไม่ใช่ครับผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ แต่ผมก็กล้าพูดเหมือนกันว่าถ้าเกิดผมเป็นพวกที่ว่าเล่นได้แบบทุกๆทีคนอื่นนะ ผมคงจะหันมาศึกษาเทคนิคนี้อย่างจริงๆจังๆนะครับโดยใช้งานนะครับ โอเคครับแล้วก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ